สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นด็อกที่ซึ่งถูก buff มาเนี่ยนะ เรียกว่า buff แค่ ulti มานี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า แต่ก็จะลองเล่นดูนะ ก็จะเป็นเซตแบบเดิมนะทุกคน เซตประมาณนี้นะ ไม่ใช่อะไร ไม่อยากซื้อเกียร์เก็บไว้ซื้อไอ้นี่ของตัวอื่นเนาะ ด็อกมันไม่ค่อยเก่งนะก็เราจะมาเล่นในด่านโซนร้อนนั่นเองนะ ก็ด่านจะเป็นโซนร้อนใน map ของวงแหวนไฟ รูปร่าง map ก็จะประมาณนี้นะทุกคน โอเคนะก็ไปเริ่มกันเลย แล้วก็มาตาและอุตาที่เจอตัวนี่ไงแซนดี้ แซนดี้ก็น่าจะเก่งขึ้นโอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอ๋อไม่มีอะไร แซนดี้ก็น่าจะเก่งขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะ โอ้โอ้โอ้ด็อก เอ้ย ด็อกไปฮิวชะน้อยเกิน อยากเข้าปรับส่วนของการฮิวของด็อกมาก เพราะจากความคิดมันน้อยเกินไป มันน้อยมากๆจนตัวมันค่อนข้างฮิวลำบาก ในเรื่องของการฮิวเพื่อนมันได้ซับเพื่อนยัง โอเค หมายถึงการซับเพื่อนอะแต่ไปฆ่าอย่างเงี้ยมันก็น่าจะไม่ไหวนะ เอ๊ะเริ่มไม่ใช่ไม่อยู่ใกล้เพื่อน อ้าวโอ้โหเมื่อกี้โดนเพื่อนกับเยี่ยง ยิงไว้ดิ อันนี้ดอกฮอตดอกหมดแล้วทุกคน อุ้ยตายละ ล่วงกันได้ไหมล่ะ ก่อนแล้วก่อน เราก็ค่อยๆเก็บแนวหลังเข้าไป โอ้ยตายเซ่ เล่นลำบากเนี่ยเพราะตัวมัน ตีใกล้แล้วด่านมันค่อนข้างโล่งอะ ตาแรกก็แพ้ไปกับแซนดี้ที่ถูก buff ไม่มั่นใจว่าเขาลด damage มาด้วยเปล่าแต่ถ้าเอามานี่ ลดหนักอยู่นะ ลดหนักอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยว คิดไปหรือว่าครั้งก่อนด็อกมันไม่มี แอนิเมชันแบบไอ้นี่มา อาจจะคิดไปเองมั้ง แล้วก็มากับตาที่สองนะดูเหมือนว่าโอ้โห โอเคมันยังมีคนเล่นแฟร์อยู่นะ ก็อย่างที่บอกไปว่าแฟร์มันถูก mini nerf แล้วก็ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ ส่วนด็อกนี่ปรับมาไม่เคยถูกจุดเลย อย่างน้อยก็ปรับความเร็วให้เป็นเร็วมากก็ได้นะเพราะน้องมันเดินอืด อย่างน้อย ไม่ปรับให้น้องแบบ damage แรงมันก็ปรับให้น้องแบบวิ่งไว หรือไม่ก็ระยะไกลอย่างน้อยปรับอี gadget ไม่ใช่ star power ก็ได้นะ เพราะมันฮิวเบาเกินทุกคน ฮิวใส่ตัวเองเบามาก นี่แต่ยังดีที่ด็อกมันยังทดแทนด้วยความอึดของมัน และด้วยความที่มี2ชีวิตหรือเราเลือด10,000หน่วย20,000ได้เลย ไม่ถึงแสน แล้วก็เนี้ย กด super save ทำไมเนี่ย ไม่น่ากด super save ตัวเองเลยทุกคน มันค่อนข้างจะเสียโอ้โหแล้วเพื่อนเกือบถูกไล่ โชคดีที่ตานี้เจอเพื่อนดีนะโดยรวมมันก็ยังปรับมาไม่ค่อยถูกจุดนะ ก็ยัง มองว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เล่นยาก เกินไปอยู่ดี แล้วเขาก็ชุบแฟงชุบเขาไม่ได้ซูเปอร์นะ นี่กดยัดหน้าอย่างนี้เลยยัดเยียด damage มหาศาล โอ้ยตายสิแฟงโอ้โชคดีแฟงไหลได้ถึงจะไม่มี Star Power ก็ตามอ่ะนะ แมนบอนนี่ แล้วก็มากับตาสุดท้ายกับตัวของด็อกกันอีกเช่นเคย เราจะพูดทำไมเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมเพื่อนไม่มีไอ้นี่เลยอะหรือตอนนี้เจอบอท อ๋อไม่เจอบอทแหละ เจอเพื่อนกากมากกว่า พูดถูกคือเจอเพื่อนแบบมาตรฐานต่ำนะ เน้นสเตาเพื่อนอย่างเดียวทุกคนเน้นซับเพื่อน ล้วนๆเลยนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกรณีเนี้ยมัน จะค่อนข้างดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ ก็ฮิวไปให้เพื่อนอย่างเงี้ย เทคนิคแผ่นนี้อาจจะแบบฮิวแรง ยังไงก็ปรับเรื่องฮิวก็ดีกว่า ส่วนตัวปรับเรื่องการฮิวจะรู้สึกดีกว่านี้ แต่มันปรับไม่ค่อยถูกจุดอะ ไอ้ผมมันปรับไม่ค่อยถูกจุดนะแต่โชคดีตานี้เพื่อนค่อนข้าง จุดตรงกลางบ่อย ลอล่าลูก ลอล่าทำไมยัด damage ทำไม โอ้โหอีกทีมัน ค่อนข้างอึด แต่เพื่อนเราไม่อึดเลย ไม่เป็นไรสกอร์ห่างกันเยอะทุกคน ก็ค่อยๆรอเพื่อนเกิดแล้วก็ไปซับ ซับไปก่อน ซับไปซับไปเรื่อยๆซับไปเรื่อยๆโอ้ โดยรวมมันก็อึดอยู่นะ มันอึดอย่างเดียวทุกคนซุปเปอร์ที่ buff มานี่ มีดีอะไรไม่รู้ใช้ซุปเปอร์แบบเล็งใส่เพื่อน ใช้แบบ ปกติก็ไม่ได้กดใส่เพื่อนอย่างเงี้ยเนี่ย อาจจะทำให้เราเล็งง่ายขึ้น ซับเพื่อนแบบมหัศจรรย์ นี่ ด้วยการซับเพื่อนที่ดีทำให้เราชนะมาได้ และด้วยการซับที่ดี จึงทำให้เรานั้นได้ข้อสรุปว่าด็อกนั้น มันเก่งมากๆ มันเก่งฮิวอย่างเดียวเนาะ เพื่อหาโอกาสใช้ยากเท่านั้นนะ แกจะวัสตัดเพิ่มพิเศษนี่ก็ไม่ต้องเอาก็ได้เอา ไส้กรอกเครื่องหรือดับเบิลด็อกก็ได้ดับเบิลดอ แพทปัจจุบันว่าเอาเป็น ด็อกสายรีเลือดกับ หมัดหนักเหรอ ไม่อะเอาด็อกสายรีเลือดกับแกดเจ็ตดีกว่า แพทปัจจุบันนะเพราะว่าตัวมัน น่าจะทำให้ฮิวดีกว่านะสายฮิว เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่นด็อกสายฮิวบ้างดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอัปเดตกันด้วยนะ นี่ขอย้อนคลิปนั้นหน่อยคลิปไม่ค่อยมีคน ดูอัปเดตเลยอ่ะสำหรับคลิปก็บายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า